นักลงทุนบอกว่า เอส ที จี ที สีตังถั่วจนหมดตังหมดกระเป๋า ใครบอกให้ถั่ว ในรายการพี่อะนักกลยุทธ์วิเคราะห์เตือนทุกคนเลย โอ้ ใครได้นำให้ถั่ว อ่ะ
เอส ที จี ที เอาใน time frame weekly ก่อนนะฮะ
กับ กับสีตังกับสีตัง
เอส ที เอ ใช่ไหมฮะ
เอส ที จี ที
อ๋อ เอส ที จีสีตังโกบนะฮะโอเคเอา
S อ่ะ
time frame weekly ก่อน time frame weekly เนี่ยถือว่าเขาดูดีขึ้นนะ
ค่ะ
ดูดีขึ้นนะโดยเฉพาะเมื่อ week ที่แล้ว week นี้เนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างเยอะจริงๆล่าสุดยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า
อืม ค่ะ
นะครับจุดที่ไม่ควรหลุดสำหรับ time frame weekly คือ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า นะฮะเพราะถ้าหลุดอีกโหเราจะไม่รู้แล้วว่า
ค่ะ อืม
ลงลึกข้างล่างเนี่ยเขาจะไปสู่จุดตรงไหนอันนี้ยากเลยนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะส่วน
ค่ะ อืม
time frame day time frame day โอ้โหเบรกขึ้นไปนะฮะเบรกขึ้นไปนะฮะโอ้โหและหลังจากนั้นเนี่ยร่วงร่วงมารัวๆเลยนะฮะ
อืม
สามสี่ วันติดคล้ายๆกับอะไรนะก่อนหน้านี้ที่เราดูกันสีตังใช่ไหม เอส ที เอ ที่เบรกไปหนึ่งวันแล้วหลังจากนั้นก็หลุดโลนะฮะล่าสุดสีตังหลุดโลใช่ไหมฮะอ่ะ
ค่ะ อืม
เอส ทีจี
ค่ะ
ที ทำทำทรงคล้ายๆกันเลยคือเบรกขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็ร่วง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 นะฮะแต่ว่าเอ่อจุด stop จุดหนีของเขาเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดบาทครับ
อืมได้ได้อ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นก็ไม่เอาใช่ไหมไม่ถั่ว
อืม
นี่นักทุนบอกถั่วจนหมดตังค์แล้วนะ
ทั้งหมดตังก็ถั่วไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
ครับผม
อ่ะได้ค่ะหมดตังค์ก็ถั่วไม่ได้นะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมผมอย่างนี้ถั่วจนหมดตังใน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 มุมผมอะผมว่าเราควรที่จะมีวิธีการถัวอย่างไรให้มันไม่หมดตังอะ
หมดรอบเขาแล้ว อืม อืมอืม
คืออย่างนี้ฮะวิธีการถัวสำหรับผมนะฮะสมมุติว่าไม้แรกที่เราเข้าไปสมมุติหนึ่งร้อยหุ้นแล้วราคามันร่วงเพราะฉะนั้นการถัวในรอบถัดมาไม่ใช่ว่าคุณจะต้องซื้อหนึ่งร้อยหุ้นนะนะฮะไม่ใช่ซื้อหนึ่งร้อยหุ้นไม้ละหนึ่งร้อยหุ้นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหุ้นไม่ใช่นะแบบเนี้ยตังค์มันก็หมดก่อนอยู่แล้วแต่วิธีของผมเนี่ยนะฮะให้ย้อนกลับไปดูว่าไอ้หนึ่งร้อยหุ้นที่เราซื้อเนี่ยมูลค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะสมมุติมูลค่ามันอยู่ที่เอ่อสห้าหมื่นบาทเอาผมเอาตัวเลขกลมๆนะสมมุตินะว่ามูลค่ามันอยู่ที่ห้าหมื่นบาทแล้วราคามันร่วงลงมามันทำให้เอ่อห้าหมื่นบาทของเราเนี่ยนะฮะขาดทุนสมมุตินะขาดทุนไปหมื่นนึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะซื้อกลับเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อกลับไปห้าหมื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อกลับไปเท่ากับสิ่งที่เราขาดทุนก็คือซื้อกลับไปให้ได้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
วันนั้น อือฮึ
แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็จะไม่ได้ซื้อหุ้นที่จำนวนหุ้นหนึ่งร้อยหุ้นจำนวนหุ้นในการซื้อเราก็ลดลง
อืม ค่ะ
ลดลงจากอะไร จากที่เราคำนวณว่ามูลค่าที่มันหายไปอ่ะ การขาดทุนที่หายไปหายไปเท่าไหร่ เราเพียงแค่ไปซื้อเติมให้มูลค่าเนี่ยไปเท่ากับ ห้าหมื่น เหมือนเดิมเท่านั้นครับ
อืม ขาดทุน ห้าหมื่น ก็เติมให้มันได้กลับไป ห้าหมื่น
ใช่ คือเลี้ยงเลี้ยงมูลค่าการลงทุนของเราเนี่ยให้ให้เท่ากับ
ค่ะๆอืม
ห้าหมื่น ซื้อเฉพาะในในส่วนที่ขาดทุนเข้าไป
อืม โอเค ได้ ๆ อะ มันก็เป็นไอเดียของคุณจุ๊ยนะ น่าสนใจมากเลยนะนักลงทุน ในวิธีการแก้พอร์ตของนักลงทุน เป็นวิธีการแก้พอร์ตเนาะ ใช่เปล่า?
ใช่ใช่ถูกต้อง
อื
เอ่อซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมผมให้ไอเดีย
ม
concept นะแต่ลึกๆไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องไปดูว่าเอ่อมองได้สองแบบนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยฉันจะเข้าไปซื้อถัวทุกทุกครั้งที่ตลาดร่วงเอ่อราคาหุ้นร่วง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ concept แรกเราต้องเอาให้ได้ก่อนนะวิธีการคือเราจะซื้อเท่ากับสิ่งที่เราขาดทุนต่อมาซื้อตอนไหน step ที่สองซื้อตอนไหนบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันร่วงมา สองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงราคาหุ้นร่วง สองเปอร์เซ็นต์ หรือนะฮะราคาหุ้นร่วงไปจนกระทั่งเห็นแนววกกลับของเขาแล้วค่อยเข้าไปซื้อทีนี้แนววกกลับดูจากอะไรดูจากวิธีการที่ที่ผมที่ผมให้ก็ได้แบบเนี้ยนะฮะหรือคุณใช้ moving average หรืออะไรก็ได้นะฮะที่ทำให้การตัดของราคากับเส้น moving average นะฮะมันไม่บ่อยจนเกินไปนักให้มันมีความราบเรียบนะฮะทีนี้ตั้งยังไงคุณไปตั้งเองได้ครับลองไปไล่ดูฮะ เอ็ม เอ สิบวันมันสั้นใช่ไหมอาจจะมีการตัดราคาค่อนข้างบ่อยแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็จะถัวบ่อยแล้วก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็อาจจะผิดบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการแบบเนี้ยนะฮะที่ผมแนะนำมันก็คือการ rebalance นั่นแหละนะครับอาจจะใช้ เอ็ม เอ ยี่สิบห้าวันห้าสิบวันเราจะได้ไม่ต้องถัวถัวบ่อยเพราะว่าสัญญาณที่มันเข้ามาสำหรับ เอ็ม เอ ที่มันเอ่อ time frame ใหญ่ๆนะฮะมันจะเกิดช้าอันเนี้ยก็จะป้องกันการเอ่อถัวจนหมดตังก่อนที่หุ้นจะกลับมาได้ครับผม
อ๋อ เป็นหลักการ rebalance พอร์ตแบบกองทุนที่เขาทำใช่ไหมครับ?
ใช่ถูกต้องครับ
หรือถ้าภาษาบ้าน ๆ เราคือแก้พอร์ตใช่ไหมครับ?
ใช่
เฮ้ย จริงอะ เออ ตื่นเต้น <laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
step แรกนะเราเลือกหุ้นดีตั้งแต่ต้นในความหมายของผมวิธีการแบบเนี้ยไม่ใช่แบบไปเล่นหุ้นทรงหุ้นซิ่งรุ่นหุ้นแบบแบบนั้นไม่ใช่นะในความหมายของผมนะก็หุ้นเอาง่ายๆเลย
ค่ะๆ ๆ อ๋อ อืม อือ ๆๆ
universe ของเราอะอยู่ในเซ็ตร้อยอะอย่างน้อยเขาคัดมาให้เราแล้ว
อาๆ
เนี่ยแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยได้
อืม
คุณจะไม่จำเป็นต้อง
ต้องเป็นหุ้น
cut loss เลย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่วงเล็บที่คุณจุ้ยบอกวงเล็บหุ้นเซ็ตร้อยใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าหุ้นซิ่งมาทำแบบคุณจุ้ยไม่รอด
โอ้ยากยากใช้เวลานานเพราะว่ารอบของการฟื้นเนี่ยของหุ้นซิ่งเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยเขามาแล้วแล้วก็หายไปเลยเป็นปีอะ
อืม
นึกภาพออกไหมฮะมารอบเดียวแล้วหายไปเลย
อืมอืม
แบบนี้ยากแล้วมันก็เสี่ยง นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันหุ้นซิ่งมันจะถูก เอส พี ไหมจะถูก delete ไหมอันนี้คือความเสี่ยงครับผม
อืมอืม